คุณผู้ชมคะการเมืองมาเลเซียวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่ 9 อย่างที่คาดการณ์กันไว้ค่ะอิสมาอิล ซาบรี ยาค็อบก็ได้รับการแต่งตั้งนะคะ จากอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งจะหมดวาระไปวันนี้ได้รับการแต่งตั้งอย่างชัดเจนแล้วจากสมเด็จพระราชาธิบดีหมายความว่าตัวแทนจากพรรคอัมโนก็จะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 9 เท่ากับการกลับมาทวงบัลลังก์ของพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียค่ะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและความเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ได้เห็นนะคะว่ามาจากการนับเสียงแบบละเอียดเลยนะคะสสมาเลเซียทั้งหมด 222 คนเช็คชื่อกันแล้วได้ทั้งหมด 114 เสียงเท่ากับเป็นการแสดงคำมั่นนะคะว่ายืนยันว่าอิสมาอิล ซาบรีก็สามารถที่จะได้ครองเสียงข้างมากในสภา ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองในมาเลเซียแบบรายวันเลยนะคะพร้อมๆกับกระแสคาดการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือการประกาศลาออกของมูยิดิน ยัสซินซึ่งขณะนี้ก็ได้กลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปแล้วค่ะหลังจากนั้นก็เต็มไปด้วยการคาดการณ์รายชื่อผู้ที่ท้าชิงเป็นนายกรัฐมนตรีหลายๆชื่อถูกนำเสนอขึ้นมาซึ่งรวมถึงผู้นำฝ่ายค้านอย่างอันวาอิบราฮิมและอดีตนายกรัฐมนตรีดร.มหาเทโมฮัมหมัดด้วยแต่ชื่อเหล่านี้ก็ไม่ได้รับการแต่งตั้งนะคะ จนวันที่ 19 สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีหรือว่ากษัตริย์มาเลเซียหรือที่เรียกกันย่อๆว่าอากงก็ได้ทำการส่งเช็คชื่อสสแต่ละคนโดยละเอียดจนนำมาสู่ตัวเลขที่ยืนยันได้นะคะว่า 114 เสียงนี่แหละก็คือเสียงที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีอิสมาอิล ซาบรีให้เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้พระองค์ทรงนัดประชุมกับสภาสุลต่าน 9 พระองค์แล้วก็ได้ตกลงได้ข้อสรุปออกมานำไปสู่คำสั่งแต่งตั้งจากสำนักพระราชวังถึงชื่อของนายกรัฐมนตรีคนที่ 9 และวันพรุ่งนี้ก็จะนำไปสู่การสาบานตนรับตำแหน่งของอิสมาอิล ซาบรีเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะสำหรับกระบวนการที่เกิดขึ้นในการเช็คชื่อ ใน กระบวนการในครั้งนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าได้เห็นบทบาทของสมเด็จพระราชาธิบดี ที่สส รายบุคคลต้องไปเข้าเฝ้าพระองค์ที่พระราชวัง คุยกันเป็นการส่วนตัวคือก่อนหน้านั้นต้องส่งจดหมายยืนยันนะคะว่าแต่ละคนจะเลือกใครบางคนก็สามารถที่จะยืนยันผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยแต่เมื่อได้พบเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นการส่วนพระองค์แล้วพระองค์ก็ได้ซักถามนะคะว่าจะเลือกใครจนมาเป็นตัวเลข Magic Number สำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่ 9 เนี่ยแหละค่ะ 114 เสียง จากนี้ไปจะหมายถึงความท้าทายอย่างไรต่อการเมืองมาเลเซีย โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคอัมโน ซึ่งเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องทุจริต และอดีตนายกรัฐมนตรีเคยบอกแล้วว่าจะไม่ทำงานร่วมกับโจราธิปไตย จะเป็นความท้าทายอย่างไรสำหรับผู้นำคนใหม่ ดิฉันคุยกับคุณปรางทิพย์ดาวเรืองผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองมาเลเซียค่ะ ไม่เหนือความคาดหมายใช่ไหมคะคุณปรางทิพย์ว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 9 ก็คืออิสมาอิล ซาบรียาคอบนะคะ
ไม่เหนือความคาดหมายเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงหลังจากที่พรรคอัมโนเนี่ยทะเลาะกับนายกคนเก่าคือมูยิดีนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็มีการเสนอชื่อเนี่ยนะคะ จากพรรคของตนว่าเป็นอิสมาอิลซาบรีและมีคนอื่นอีกเล็กน้อย แต่ก็เคลียร์กันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคนคนนี้จริงๆ ซึ่งตัวดิฉันก็มองว่า นะคะไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายเลยที่อัมโนจะกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกค่ะ
แต่เสียงก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะมากนะคะ 114 เสียงที่สนับสนุนอิสมาอิลให้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกำลังจะหมายถึงสมรภูมิทางการเมืองจากนี้ไปอย่างไรคะสำหรับนายกรัฐมนตรีท่านนี้นะคะ
พรรคร่วมรัฐบาลนะคะซึ่งมีอัมโนเป็นหลักแล้วก็พรรคของนายกเก่าอดีตนายกรัฐมนตรีมูยิดีนและพรรคอื่นๆต้องเกาะกันให้แน่นทีเดียวค่ะคุณณัฐฐา ไม่อย่างนั้นเนี่ย เสียงของเขา อาจจะไม่พอในสภากลับมาประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเช่นเดิมเพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะคะ กลุ่มพรรคการเมืองที่จะได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีเสียงเกิน110เสียงขึ้นไปนะคะรัฐบาลของซาบรีครั้งนี้เนี่ยมีเพียง114เสียงนะคะในขณะที่แนวร่วมพรรคฝ่ายค้านซึ่งนำโดยอันวาอิบราฮิมขณะนี้มี105เสียงนะคะจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้เคลียร์คัดนะคะ อาศัยสสจำนวนหนึ่งเท่านั้นน่ะที่จะอาจจะกระโดดมาอีกฝั่งหนึ่งหรือแตกแยกกันเองภายในเหมือนที่เราเห็นมาก็อาจจะทำให้รัฐบาลสั่นคลอนได้ค่ะ
การขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสมาอิลก็เท่ากับว่าเป็นการนำพรรคอัมโนกลับมาเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งนะคะจะมีความหมายอย่างไรสำหรับพรรคอัมโนที่เผชิญข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะจากเรื่องกองทุน
ค่ะ
1MDB นะคะ
นาจิบราซักนั้นนะคะที่เป็นเป้าหมายใหญ่ของทุกคนเลยในเรื่องของ 1MDB นะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาจะไม่หนุนปีกของอิสมาอิลซาบรีแต่ดิฉันทราบมาว่าเพียงวันสองวันก่อนที่จะมีการ โหวตกันในพรรคอัมโนเนี่ยนะคะว่าจะเอาใครเป็นนายกเนี่ยนาจิบก็กระโดดเข้ามาหาอิสมาอิลซาบรีเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามาสนับสนุนเขา โดยทิ้งเพื่อนๆ10 กว่าคนเนี่ยให้อยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นาจิบราซักมีความประสงค์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือทำให้ตัวเขาเนี่ยรอดออกจากการถูกดำเนินคดีร้ายแรงนะคะคือคดี 1MDB อันนี้
ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ที่มาจากการแต่งตั้งโดยตรงของสมเด็จพระราชาธิบดีเลยนะคะสำหรับอิสมาอิล ซาบรีก่อนหน้านี้ก็คือมูยิดิน ยัสซินที่ลาออกไปแล้วคุณปรางทิพย์ประเมินบทบาทของสมเด็จพระราชาธิบดีในการเข้ามาทรงตัดสินพระทัยเรื่องผู้นำทางการเมืองอย่างไรคะสำหรับมาเลเซียนะคะ
ค่ะถ้าเราดูทั้งกระบวนการเนี่ยนะคะคุณณัฐฐาเราจะเห็นว่าการที่สมเด็จพระราชาธิบดีท่านทรงทำนั้นเนี่ยนะคะ ยังไม่ถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญของมาเลเซียนะคะยังสามารถที่จะบอกได้ว่ากรอบของรัฐธรรมนูญยังคงอยู่เพียงแต่ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเขียนเอาไว้แบบกว้างๆก็คือว่าถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีคนไหน ประสบปัญหาไม่สามารถถือเสียงข้างมากในสภาได้นายกคนนั้นจะต้องลาออกนะคะ หรือยุบสภาแล้วก็สมเด็จพระราชาธิบดีจะทรงมีพระราชอำนาจก็คือแต่งตั้งนายกคนใหม่ซึ่งทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าเป็นผู้ถือเสียงข้างมากเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่แต่งตั้งมูยิดินจำได้ใช่ไหมคะครั้งที่เมื่อประมาณปีกว่ามาแล้วนะคะตอนนั้นมูยิดินก็ถูกแต่งตั้งเข้ามาซึ่งไม่ถือว่าผิดรัฐธรรมนูญเพราะว่าเป็นพระราชอำนาจพอมาครั้งนี้มูยิดินก็ตกกระป๋องเพราะไม่มีเสียงข้างมาก สมเด็จพระราชาธิบดีท่านก็ทรงใช้วิธีที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะคะในการเมืองมาเลเซียแต่ยังอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญคือเรียกสสสัมภาษณ์ทีละคนเลยนะคะสสที่ทรงเรียกไป114คนเมื่อวานนี้เนี่ยคือสสที่เขียนจดหมายแต่ละคนถึงพระองค์ท่านแล้วก็บอกว่าสนับสนุนซาบรีนะคะท่านก็ได้จดหมายแล้วท่านก็ยังต้องการการยืนยันอีกก็คือทุกคนต้องเข้าไปแล้วก็พูดทีละคนว่าเขาสนับสนุนคนนี้แล้วก็ประชุมสภาสุลต่านซึ่งจริงๆแล้วการประชุมสภาสุลต่านซึ่งมีสุลต่านทั้งหมด9พระองค์เนี่ยนะคะ ของมาเลเซียมาร่วมประชุมกันเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะแต่ก็ไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ
วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียจะสาบานตนรับตำแหน่งค่ะและวิกฤตโควิด -19 ก็น่าจะเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรกๆที่จะต้องเร่งแก้ปัญหา